พฤษภาหรือมิถุนาครับยังไม่แน่ใจ
น่าอาจจะได้มาที่นี่อีก
อาจจะมาแล้วก็ยาวเลย
อ๋อ แล้วที่ว่าอาการเจ็บหลังเจ็บอะไรน้องจิโกหายหรือยังคะ
หายแล้วแล้วก็เมื่อกี้มาโดนอีก
อ๋อมันจะ
<laughs> หายแล้วแล้วเริ่มจะดีแล้วเมื่อกี้มาโดน
มันน่าจะเป็นอยู่เรื่อยๆนะน้อง
เรายกหนัก
ครับ
จิโกมันไม่น่าจะหายขาดได้
ยกหนักไม่ได้
ถ้าสมมติว่าเราปวดหลังแล้ว
นะ
ถ้าทำงานหนักมันก็จะปวดมันก็จะไม่หายขาด
ครับ
ที่โกจะลาแล้วเนาะ
ครับ
นอกจากหลีกเลี่ยง
ลาแล้วกลับมาใหม่
มาใหม่ครับ
จ้าใช่ลาไปญี่ปุ่นชั่วคราว
ไปเก็บตังค์ก่อน
ไปเก็บตังค์โอ
อ๋อไปเก็บตัง
<laughs>
้
ค์แล้วมาใหม่
เก็บตังค์มาใหม่
เก็บตังค์ หาทำบ้านแถวนี้สักหลังก่อน
เออ
โอ้ย
อื
<laughs>
จิโกหลง
ม
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
เสน่ห์จำปาดงแล้วนี่
ครับ โอเคครับงั้นขอตัว
อืม
เดินทาง
ก่อนนะครับ
ค่ะขอ
ปลอดภัย
เดี๋ยวจะไปรับคุณตุ๊กกี้ไม่ทัน
ให้เดินทางปลอดภัย ค่ะ
ก็ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยมันจะเป็นอยู่เรื่อยๆน้องจิโก
ขอบคุณครับ ครับ
ลองไปเช็คดูนะ
ระวังด้วย
จิโกไปจิโกก็ต้องทำกายภาพบำบัดของตัวเองเดี๋ยวมันก็ดีเอง
ครับ ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ใช่ จ้า
เดินทางปลอดภัย
สวัสดี
ครับขอบคุณ
จ้า
ครับสวัสดี
เดินทางปลอดภัยแล้วเจอ
ครับเดิน
ดูแล
ครับ
ทางปลอดภัย
กันใหม่
สุขภาพนะห
นะคะ
นี่มา
นาว
ขอบคุณครับ
อยู่ที่นู่นอบอุ่นเลยใช่ไหมอบอุ่นคิดถึงเลย
อบอุ่นครับสนุก ขอบคุณครับ
ไป
ครับ
ที่โน่นจิโกก็คิดถึงจำปาดง
ๆ
ครับ
ติดใจเลยเนาะ
พากันดูคลิปให้ผมด้วยเด้อ
ค่
ใช่
เอ
แล้วดูพวก
ะ
อ
แม่ๆด้วยเด้อ
ครับ
สงสัยปู่จะดึงมาให้มาอยู่ที่จำปาดงแล้วล่ะ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวแม่ๆจะช่วยดูให้
น้องกิโกเจแปนนะคะช่อง YouTube
ครับ
จ้าปลอดภัย
จ้า
อ่ะขอบคุณค่
ปลอดภัยโชคดี
คิดถึงคิดถึ
ะ
จ้า
ง
เดี๋ยว